บทที่ 53 อาหารกลางวันเสร็จสิ้นล่วงเลยไปแล้วหลายชั่วโมง ปราโมทกับคันทรงกลับไปแล้ว พี่ใสยังแกล้งทำเป็นนอนหลับตาอยู่บนเก้าอี้นวมตัวยาว ศักดิ์ระพีอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งกายออกมาอีกครั้งหนึ่ง ยังพบพี่ใส นอนอยู่บนเก้าอี้ยาวก็ถามขึ้น นี่เจ้าพี่ใส เพื่อนๆน่ะเขากลับกันหมดแล้วทำไมแกถึงยังไม่กลับ มารยาทที่ดีของเจ้าของบ้านเขาต้องไม่ไล่แขกกลับนะ แกไม่ใช่แขกนี่นาพี่ใส กันมีเรื่องจะพูดกับแกรู้ไหม พี่ใสพูดด้วยท่าทางจริงจัง เรื่องอะไร กันรักหลานสาวแก แกจะว่ายังไง พี่ใสพูดโพร่งออกมา ศักดิ์ระพีหันขวับ มายืนจ้องหน้าพี่ใส ไหนพี่ใสแกพูดใหม่สิฉันฟังไม่ถนัด ฉันรักหลานสาวแก บ้าโว้ย พูดชุ่ยๆศักดิ์ระพีพูดเกือบเป็นเสียงตะโกน พี่ใสลุกขึ้นนั่งตัวตรงแล้วย้ำพูดจริงๆไม่ใช่พูดชุ่ยๆฉันเป็นคนโผงผางชอบพูดอะไรตรงๆแกก็รู้อยู่แล้ว แต่แกไม่ควรเอาเรื่องนี้มาพูดกับฉันฟังไม่ไหวโว้ย ทำไมถึงฟังไม่ไหวหวามใจหรือว่าวิเวก นี่พี่ใสแกอย่าเอาสำนวนเจ้าชู้มาพูดกับฉันเลย ศักดิ์ฉันไม่ได้พูดเล่นกับแกนะฉันพูดจริง พูดจริงก็ไม่ฟัง ศักดิ์ระพีส่ายหน้า ฉันรู้นิสัยแกดีจริงจังกับใครบ้างมีชีวิตอยู่เป็นพ่อพวงมาลัยลอยไปลอยมา แต่ฉันจะเลิกเป็นพ่อพวงมาลัยถ้าแกจะช่วย ศักดิ์ระพีส่ายหน้านั่งลงข้างพี่ใส ช่วยไม่ไหว ทำไม หวงเหรอ เออหวง ศักดิ์ระพีตอบแบบขอไปทีอย่างรำคาญ นั่นแน่ไอ้นี่หยิ่ง ฉันเสียหายตรงไหนวะ ไอ้ศักดิ์ระพี ก็ฉันไม่เคยพบนี่หว่าอะไรรู้จักหลานสาวฉันวันเดียวมาบอกแล้วว่ารักชุ่ยๆความรักทุกอย่าง เวลามัน ขึ้นต้นมันก็ขึ้นต้นชุ่ยๆทั้งนั้น ยอแสงไม่ใช่ผู้หญิงที่แกจะมองว่าเป็นของง่ายถ้าแกพูดจริงฉันก็คิดว่ามันไม่ใช่ความรักเพิ่งรู้จักวันเดียวรักยังไงชอบกล ปะโธเกลอศักดิ์ความรักทุกอย่างมันเกิดจากรักแรกพบทั้งนั้น แกควรจะเก็บความรักแรกพบของแกไปให้คนอื่นไม่ใช่เอามาให้ยอแสง ฉันเสียหายตรงไหน แกเหมือนประหลอด ฉันจะหยุดละ แกเจ้าชู้ฉันจะเลิกละ ยอแสงยังศึกษาอยู่ ก็ให้เขาออกเสียสิฉันจะขนเงินขนทองจากฉันสักกี่กระสอบฉันจะให้ ศักดิ์ระพีลุกขึ้นยืนหันมาเท้าสะเอวอยู่ตรงหน้าพี่ใสเพื่อนสนิทขี้เล่นของเขา ไอ้พูดแบบนี้ประเดี๋ยวก็ถูกเตะเท่านั้น นี่แกอย่ามาพูดกับฉันดีกว่าพี่ใส ไม่ได้ประโยชน์ คนอย่างแกมันมองเห็นผู้หญิงสวยไปหมดทุกคนนั่นแหละ แต่ยอแสงหลานแกสวยที่สุดในโลก หวานอย่างเศร้าๆ เย็นอย่างโศกๆ งามเกินไปกว่าที่สายตา ฉันจะชมได้ นี่ พี่ใส ถ้าแกไม่อยากขัดใจกับฉัน อย่าเอาชื่อยอแสงมาประลองฝีปากของแกดีกว่า ก็ฉันรักเขานี่ พี่ใสยืนกระต่ายขาเดียว ฉันบอกว่าอย่าพูด ปะโธ่เว้ย ถึงยังไงก็ไม่ให้หวัง ทำไม ฉันไม่ให้แกรักเว้ย ฉันห้าม ศักรพีตะโกนอย่างเดือดๆ อ้าว ไอ้หมอนี่ยังไง จะมาเป็นเจ้าหัวใจฉัน พี่ใสบ่นพึมพำ ศักรพีถอนหายใจเสียงอ่อนลง เฮ้ย พี่ใส แกอย่าเอาชื่อยอแสงมาเอ่ยในเรื่องที่ไม่สมควรเลย เขายังเด็กเกินไปที่แกจะเอามาพูดเรื่องนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่า ยอแสงอยู่ในความปกครองของแกหรือเปล่า เขาอยู่ในความปกครองของพี่กัน ศักรพีตอบ ดีแล้ว เพื่อพิสูจน์ว่าความรักที่แท้จริง รักแรกพบมีในโลกนี้ ฉันจะไปหาพี่แก ฉันรู้จักดี ฉันไปแล้วนะ ขอให้แกรู้ไว้ด้วย ถ้าฉันลองรักใครจริงๆแล้วก็ ฉันต้องคว้าให้ได้ พี่ใส่ลุกขึ้นยืน พูดด้วยท่าทางจริงจัง และออกจากห้องไป ศักรพีมองตามตาค้าง เกือบจะเรียกได้ว่าในชีวิตนี้ไม่เคยมีความอึดอัดใจที่ต้องขบคิดเลย มาบัดนี้ศักรพีกำลังเกิดความรู้สึกว่าตนเองยุ่งยากใจอย่างบอกไม่ถูก การที่พี่ใสมีท่าทางเอาจริงเอาจังในเรื่องเกี่ยวกับยอแสงทำให้ศักรพีเกิดความอึดอัดและไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหตุใดจึงทำให้หงุดหงิดไปด้วย กริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นศักรพีเดินไปคว้าหูรับฟังแล้วกรอกเสียงลงไป ฮัลโหล นี่บ้านศักรพี อเล็กคะ นี่พร้อมพูด เสียงตอบมาจากสาย เอ้า ว่าไง นี่ศักรพีพูด ศักรพีถามไปด้วยน้ำเสียงแสดงว่าอารมณ์ไม่ค่อยดี ทำไมอเล็กทำเสียงดุอย่างนั้นล่ะคะ มีอะไรล่ะพร้อม ศักรพีถามไปเสียงอ่อยๆ นี่พร้อมพูดมาจากวังบุรพาค่ะ มากับเพื่อนแล้วก็เลยแวะโทรศัพท์ถึงอเล็ก ฉันถามว่ามีธุระอะไร อเล็กว่างหรือเปล่าคะ พร้อมบอกมาก่อนสิ มีธุระอะไร ศักรพีย้อนถาม จะชวนอเล็กทานข้าว แล้วก็ดูหนังค่ะ ถ้างั้นไม่ว่าง มันเรื่องอะไรกันนะ พร้อมชอบชวนอาฉุยฉายไปมา เห็นอาเป็นเด็กหนุ่มๆไปได้นี่นา ที่อเล็กไม่มาก็เพราะยอแสงอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ เขากลับไปแล้ว ศักรพีตอบฉุนๆ ทำไมนะพร้อมทำไมอาจจะต้องไปไม่ได้เพราะยอแสง จะไปรู้เหรอคะเห็นอเล็กเอาใจมันมากนักนี่ พร้อมมิตรพูดกรอกเสียงมาตามสายแบบสะบัดสะบัด นี่พร้อมบอกตรงๆอาไม่ชอบคนนิสัยจุกจิกจุกจิกอย่างนี้ รำคาญ อะไรนี่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วยังทำเป็นเด็กๆไปได้ ศักรพีพูดแล้วก็กระแทกหูลงบนที่ตั้งโทรศัพท์ พร้อมมิตรออกจากห้องโทรศัพท์หน้า พร้อมมิตรออกจากตู้โทรศัพท์หน้าสาธารณะมาพร้อมกับหน้าตาที่บอกบุญไม่รับ รู้แล้วล่ะจิตใส นางยอแสงต้องอยู่ที่นั่นทีเดียวอเล็กถึงไม่ยอมมา ค่ะจิตใสก็ว่าเป็นอย่างนั้น แล้วจิตคิดอะไรอย่างหนึ่งพี่พร้อมจะคิดเหมือนจิตมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ จิตใสคิดอะไร จิตใสมองซ้ายมองขวาเมื่อเห็นว่าที่ตนยืนอยู่ด้วยกันสองคนนั้นห่างจากผู้อื่นพอสมควรจึงพูดขึ้น จิตสงสัยว่าอเล็กจะเป็นเสือหยิ่งสิงพยองนะสิคะ พร้อมมิตรทำคิ้วขมวด พูดอะไรพี่ไม่รู้เรื่อง เสือหยิ่งสิงพยองอะไรกัน จิตสงสัยว่าอเล็กจะรักนางยอแสงนั่นน่ะสิ พร้อมมิตรอึ้งไปแล้วพูดด้วยน้ำเสียงกร้าวๆถ้าเป็นจริงพี่จะเอาน้ำกรดสาดหน้านางยอแสง พี่คงไม่รู้เหมือนอะไรพี่คงไม่รู้อะไรเหมือนที่จิตรู้ จิตใสพูดต่อไปอย่างมีเลศใน รู้อะไร จิตรู้อะไร พร้อมมิตรถามเร็วปรือ พี่พร้อมได้ของขวัญอะไรจากอเล็กคะ จิตใสย้อนถามพร้อมมีตอบทันที เครื่องแต่งหน้าผ้าแล้วก็น้ำหอม แล้วพี่พร้อมรู้ไหมคะยอแสงได้อะไร พี่ไม่รู้หรอก ยอแสงได้อะไรฮื้อจิต นาฬิกาเรือนจิ๋วเรือนทองคล้ายๆกับที่อเล็กให้นายแม่ไม่ผิด ดีแล้วคอยดูนะฉันจะถามมันตรงๆมันคิดยังไงกับอเล็ก ไม่ดูแล้วหนังข้าวก็ไม่กินลมไม่ดีเสียแล้ว พร้อมมิตรพูดแล้วก้าวไปฉับๆไปเรียกรถแท็กซี่จิตใสต้องรีบจ้ำอ้าวตามไป ป้าพิมพ์ครับป้าพิมพ์ นเรนวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในห้องพร้อมกับเรียกพริมเพรา อะไรนเรนเรียกซะตกอกตกใจมีเรื่องอะไรเหรอ อีตาทนายความแก่ๆอ้วนๆมาหานายแม่ทำไมก็ไม่รู้ครับแกเข้าไปคุยกับนายแม่ในห้องรับแขก ทนายความ เอ๊ะมาหาคุณใหญ่เรื่องอะไรนะ มาเกี่ยวกับพินัยกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้ นเรนทำไมไม่นั่งอยู่ด้วยล่ะ นายแม่ไล่ผมออกมาครับป้าพิมพ์ สงสัยเหลือเกิน เอาอย่างนี้นะเรน แกไปใหม่นะ ไปปีนหน้าต่างห้องรับแขก และแอบฟังดูสิ คุณใหญ่มีเรื่องอะไรกับทนายความ จริงสิ ผมลืมไป ผมก็อยากรู้เหมือนกัน นเรนรับคำแล้วก็กลับออกไปจากห้อง ลงบันไดหลังบ้านไปทางด้านข้าง ซึ่งเป็นห้องรับแขกข้างๆหน้าต่างห้องรับแขก มีต้นฝรั่ง สูงใหญ่ ลูกดกอยู่ต้นหนึ่ง นเรนปีนป่ายขึ้นไปบนคบแรก ซึ่งอยู่ชิดกับขอบหน้าต่าง แต่ต่ำกว่าตรงนั้น มันทำให้นเรนสามารถฟังการสนทนาได้ความ ระหว่างทนายความประจำตระกูลของท่านต้นกับคุณใหญ่ ซึ่งนั่งหันหลังใช้หน้าต่างได้เป็นอย่างดี ผมจะมาพบท่านตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ แต่เรื่องความยุ่งยากปลีกตัวมาลำบาก ท่านมีอะไรครับ ก็เรื่องที่ฉันปรึกษาไว้ไงล่ะ อยากจะให้มันเรียบร้อยสักที เรื่องพินัยกรรม ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่ของท่านที่เสียหรอก เป็นพินัยกรรมส่วนตัวของฉัน จะรีบทำไปทำไมกันครับ ท่านยังแข็งแรงอยู่ ทำไปประเดี๋ยวเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมามันจะยุ่งเท่านั้น ไม่เปลี่ยนแน่ค่ะ ถ้าฉันลงตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็จะต้องทำ จะได้หมดห่วง หมู่นี้3 วันดี4 วันไข้ เกิดปุบปับ เป็นลมหรือเป็นอะไรไปจะได้หมดห่วง ท่านถ้าจะมอบให้คุณเล็ก นั่นเขาได้จากคุณแม่ฉันจนล้นเหลือแล้ว ไม่จำเป็นต้องได้จากฉันอีกหรอก เอ และท่านจะทำพินัยกรรมมอบให้ใครล่ะครับ ในเมื่อถ้าไม่มีบุตรเลย ญาติพี่น้องก็มีแต่คุณเล็กเท่านั้น แต่ฉันมีบุตรบุญธรรมอยู่คนหนึ่งค่ะ อ๋อ ผมนึกออกแล้ว คุณยอแสงใช่ไหมครับ ค่ะ คุณใหญ่รับคำ ทนายความประจำตระกูลลุกขึ้นเดินไปที่โต๊ะใกล้หน้าต่าง เพื่อจะเปิดกระเป๋าเอกสาร นเรนเห็นท่าไม่ดี จึงโดดผลุงลงจากต้นฝรั่ง ห่อตือกลับไปหาพริมเพรา พอกลับไปถึงก็รีบรายงาน ป้าพริม ป้าพริม ว่าไงนเรน ได้เรื่องไหม ได้ครับคุณป้า นายแม่เรียกทนายความมา เรื่องทำพินัยกรรมจริงๆด้วย นายแม่จะยกทรัพย์สมบัติให้ยอแสงครับ นเรนรายงาน พริมเพราเบิกตาโตร้องเสียงดัง ฮะ แกได้ยินอย่างนี้ แน่หรือ ผมได้ยินทนายความว่านายแม่จะทำพินัยกรรมให้อเล็ก หรือนายแม่บอกว่าเปล่า แล้วก็เลยพูดถึงยอแสง นายแม่บอกว่ายอแสงเป็นบุตรบุญธรรมของนายแม่ ก็พอดีอิตาทนายความเดินไปที่หน้าต่าง ผมเลยต้องโดดผลุงวิ่งมานี่แหละ พิมพ์เพรายกมือทาบอก ตาย ถ้างั้นนางยอแสงต้องมีหวังในทรัพย์สมบัติของคุณใหญ่แน่นอน ถ้าลงพูดอย่างนี้แล้วก็ ทำยังไงดีนะถึงจะกำจัดนางเด็กคนนี้ไปให้พ้นๆสักที คนโน้นก็โอคนนี้ก็โอหลานกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมเอาไหมครับเรื่องนี้ไม่ยากเลย แล้วแกจะทำอะไรนเรน พริ้มเพราถามอย่างไม่แน่ใจ นเรนมองซ้ายมองขวาแล้วหันมากระซิบ จะทำให้นางยอแสงหายไปจากเรือนแพนะสิ แกจะไปทำอะไรเขาเป็นเรื่องรุนแรงถึงลงถึงศาลน่ะไม่เอานะ ไม้นวมครับป้าพิมพ์ นเรนทำมือประกอบ ถ้าปล่อยไว้นานนายแม่ก็คงยกอะไรต่อมีอะไรให้มันจนหมดผมไม่ยอมหรอก อีเด็กเวรที่ไหนมาก็ไม่รู้ ขาดคำของนเรนก็มีเสียงเรียกชื่อนเรนดังจากข้างล่าง คุณนเรนครับคุณนเรน นเรนกรากไปที่ประตูหน้าต่างแล้วร้องขึ้น โตแกมาพอดีทีเดียว ผมเอาเรือหางยาวมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันลงเรือไปเดี๋ยวนี้ นเรนพูดแล้วหันมาทางพริมเพรา เจ้าโตมาแล้วไอ้นี่ยอดคนเรื่องตีกระบาลชกต่อยสู้ไม่ถอยใจมันเด็ดนัก ป้าพริมถ้านางยอแสงยังไม่กลับบ้านผมรับรองว่าคืนนี้มันจะไม่ได้กลับแน่ <laughs> พริมเพรายังไม่ทันร้องห้าม นเรนก็พรวดพราดวิ่งออกไปจากห้อง ภายในเรือหางยาวซึ่งมีนเรนกับโตอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เมื่อห่างไกลเรือนแพต่างๆมาแล้วเห็นสะพานไฟข้ามคลองอยู่ข้างหน้านเรนจึงออกคำสั่ง จอดใต้สะพานนี้แหละปลอดคนดีแล้วพวกเรือจ้างก็ไปอยู่เสียแล้วด้วย คุณนเรนมีอะไรจะใช้ผมเหรอครับ เอาเงินไปก่อน300 บาท นเรนควักใบละ100ออกส่งให้ คุณนเรนจะให้ผมตีกระบาลใครบอกมาเลยเรื่องขี้ผง โตรับเงินแล้วพูด แกมันตามพันพ่อนี่หว่า โตแกเคยชมว่านางยอแสงมันสวยนักไม่ใช่เหรอ โธ่ ในคลองบางหลวงมีใครกินลงครับใครได้ไปก็เป็นเทวดาเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นเองจะได้เป็นโต พูดอะไรก็ไม่รู้คุณนเรนโตพึมพำ พูดจริงๆไม่ใช่พูดเล่นๆข้ายกให้เองโต อะไรกันพูดยังกับว่าลูกเขาไม่มีพ่อไม่มีแม่อย่างนั้นแหละพูดอย่างกับคุณนเรนมีสิทธิ์ที่จะยกให้ใครได้ง่ายๆข้าจะให้เอาเงินไปใช้300แล้วใช่ไหม ก็ใช่ในสิครับ ถ้าหมดก็มาเอาที่ข้าได้อีกแต่เองต้องทำตามข้า คุณนเรนยังไม่ได้บอกผมเลยจะให้ผมทำอะไร ประเดี๋ยวนางยอแสงมันจะมาลงเรือที่นี่ ข้าต้องการให้เอ็งฉุดนางยอแสงไปเก็บไว้ที่บ้านเอ็ง แล้วเอ็งจะจัดการอย่างไรนั่นมันก็เป็นเรื่องของเอ็ง อะ คุณนเรน พูดจริงหรือพูดเล่น โตทำตาโตสมชื่อ นเรนขยับเท้า ประเดี๋ยวถูกเตะ ข้าต้องการให้นางยอแสงมันเป็นเมียเอ็งโว้ย งั้นหวาน พับผ่า ใช้อย่างอื่นไม่ใช้ มาใช้ไอ้โตที่ชอบทำซะด้วย เคยฉุดให้เพื่อนหลายคนแล้ว และถ้างั้นคุณนเรนหลบไปบ้านได้เลย ผมจะเรียกไอ้เกิดมาช่วยฉุด ผู้หญิงคนเดียว มืดอย่างนี้ หวานผมเท่านั้น แล้วคุณนเรน ไปคุณนเรน ผมจะไปส่ง พูดจบ โตผลักนักเลงประจำคลองประเภทตีหัวหมา ด่าแม่เจ๊ก ก็ติดเครื่องนำเรือห่องหางยาวของเขาแล่นกลับไปยังเรือนแพอีกครั้งหนึ่ง